เอาผมถามตรงทำไมพี่รู้สึกชอบน้อง
ผม อันนั้นมีส่วนแต่ผมบอกเลยว่า
รู้สึกยังไง
รู้สึก
ขนาดยังไม่เจอตัวจริงตอนที่เจอ
เจอแล้วผมเจอแล้ว
หมายถึงว่าตอนดูครั้งแรกอ่ะ
อ๋อครั้งแรกเหรอ มันมีอะไรบางอย่างที่ว่าเฮ้ยเด็กคนเนี้ยมันไม่ธรรมดาดูแล้วมันต้อง
อ่า
ง่ายๆพี่เคยเห็นไหมอุ๋งอิ๋ง
ครับ
อุ๋งอิ๋งเศร้า
ครับ
เราเศร้าตามอุ๋งอิ๋งร้องเราร้องตามหัวเราะหัวเราะตามแปลกไหมล่ะ
อ่า อ่า
มันเป็นคำตอบที่ใครถามแล้วแต่ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้แต่รู้สึกแบบนั้น
ทุกคนจะเป็นใช่ทุกคนจะบอกเลยว่า เขาคือใคร
อ่า
อ่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือใคร
ใช่
เป็นแฟนคลับด้วย เอาก็โทรนี่นะแม่
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะเมื่อวานนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะผู้จัดก็คือท่านกำนันแกะนะคะพี่น้องกำนันแกะเพิ่นก็ได้จัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปหลายทีแล้วเนาะค่ะหลายเวทีแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นจากที่เพิ่นเป็นผู้จัดธรรมดาเนาะค่ะโดยความที่ว่าเพิ่นเป็นผู้จัดดูหลายเทื่อแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เห็นความน่าฮักความซื่อๆใสๆของอีหลาอุ๋งอิ๋งจนได้กลายเป็น FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งไปอีกผู้หนึงแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อวานนี้นะคะเพิ่นก็ได้ใส่เสื้ออีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องแล้วก็ได้มาถ่ายรูปอีหลานำตอนที่อีหลาอยู่ตรงจุดขายเสื้อกับแม่หน่อยเนาะค่ะพี่น้องเป็นตาฮักดีจากผู้จัดก็กลายมาเป็น FC ของอีหลาผู้หนึงแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะนอกจากนั้นเนาะค่ะเมื่อวานนี้ก็ยังมีเรื่องให้ FC ตื่นเต้นอีกค่ะเพราะว่ามีนักข่าวของช่องดังเนาะค่ะคือช่องอมรินทร์ทีวีค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มาสัมภาษณ์อีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะอีหลาก็เก่งแล้วค่ะตอนนี้ให้สัมภาษณ์แบบลื่นไหลเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ตื่นกล้องเลยค่ะพี่น้องแต่ก็เสียอย่างเดียวคือกล้องของเขามันชัดเนาะค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเขาแจ้งอีหลาก่อนบ่ค่ะก่อนที่จะเข้าไปให้สัมภาษณ์เนาะค่ะอีหลาก็ขอทาแป้งซะก่อนนะคะพี่น้องด้วยความชัดของกล้องค่ะพี่น้องค่ะพวกเฮาก็ถ้าเบิ่งคำสัมภาษณ์เต็มๆของอีหลาอุ๋งอิ๋งจากช่องของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะพอช่วงถึงเวลาขายบัตรขายตั๋วเนาะค่ะพี่น้องอีหลาก็ได้ไปขายบัตรค่ะขายบัตรเข้างานซอย เจ้าภาพเนาะค่ะพี่น้องคือเหมือนงานก่อนๆที่ผ่านมาเจ้าภาพเพิ่นก็ดีใจค่ะพี่น้องที่เห็นอีหลาไปขายบัตรขายตั๋วซอยเนาะค่ะซึ่งอีหลาก็เป็นซุปตาร์หนึ่งเดียวของประเทศไทยล่ะค่ะที่ไปขายบัตรขายตั๋วซอย เจ้าภาพเนาะค่ะก็บ่เคยเห็นผู้ใดเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะอีหลาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ใจเจ้าภาพแต่ละงานไปเต็มๆเลยเนาะค่ะนอกจากนั้นยังเฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆ FC ดีใจนำค่ะพี่น้องเพราะว่าพ่อๆแม่ๆ FC ก็ได้เห็นอีหลาอย่างใกล้ชิดเนาะค่ะได้ซื้อบัตรกับมือกับลูกมือลูกสาวเลยค่ะได้ขอจับมือหมานได้ขอถ่ายรูปนำค่ะพี่น้องบ่ต้องไปเบียดไผตอนอยู่ที่เวทีเนาะค่ะเพราะว่ายิ่งช่วงอีหลาออกมาคอนเสิร์ตเนี่ยซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่เข้าไปบ่ถึงหน้าเวทีหรอกค่ะเพราะว่าคนแน่นนะคะพี่น้องเพราะว่าป้าแขกก็เคยได้ไปให้กำลังใจแล้วค่ะต้องไปจองหน้าเวทีแต่แรกๆเลยค่ะพี่น้องถ้าบ่ซั้นก็เข้าบ่ได้ค่ะ เมื่อวานนี่เนาะค่ะพี่น้องอีหลาก็ได้ใส่ชุดใหม่ค่ะได้ใส่ชุดใหม่ทั้งสองชุดทั้งช่วงที่ขึ้นโชว์เพลงแรกเนาะค่ะแล้วก็เพลงต่อมาค่ะพี่น้องอีหลาก็ได้ใส่ชุดใหม่ทั้งสองชุดเลยค่ะเมื่อวานนี้มีแต่ชุดงามๆเนาะค่ะค่ะชุดแรกก็ถูกพี่ๆแซวว่ามิสแกรนด์ค่ะมิสแกรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องใส่ชุดแบบมิสแกรนด์เลยค่ะพี่น้องสวยงามค่ะสวยงามทั้งสองชุดเลยเนาะค่ะ ค่ะก็เป็น พี่ๆเนาะค่ะพี่ๆที่อยู่กรุงเทพค่ะถ้ามาแสดงแถวกรุงเทพหรือปริมณฑลก็จะมีพี่ๆอยู่กรุงเทพนะคะพี่น้องที่ไปแต่งตัวให้น้องแล้วก็ไปแต่งหน้าทำผมให้น้องเนาะค่ะหาชุดสวยงามไปให้น้องใส่นำค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี่ก็มีแต่ชุดงามๆเนาะค่ะ ค่ะพอมาขอไหว้ขอพรพ่อโจค่ะพี่น้องพ่อก็ได้แซวลูกสาวเนาะค่ะในย่างอ้อมลูกสาวสามรอบค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นบอกว่าต้องย่างสามรอบแล้วลูกสาวใส่ชุดแรกชุดมิสแกรนด์เพิ่นนี่ค่ะเพิ่นก็บ่ค่อยมั่นใจปานใดเนาะค่ะพี่น้องแต่ก็สวยค่ะทุกคนเบิ่งทุกคนก็สวยแหละทุกคนก็บอกว่าสวยแต่อีหลาก็บอกว่าอีหลาบ่ค่อยมั่นใจค่ะพี่น้องแล้วมาโดนพ่อแซวอีกเนาะค่ะพ่อก็ย่างอ้อมลูกสาวซะสามรอบก่อนจะให้พรค่ะพี่น้อง พอขึ้นทำการแสดงค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็มาให้กำลังใจอีหลาอาญะเต็มเวทีคือเก่านี่ล่ะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะถ้าฝนบ่ตกแห้งอีหลีค่ะพี่น้องจนบ่สามารถที่จะเบิ่งได้หรือบ่สามารถที่จะทำการแสดงได้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ก็จะเต็มหน้าเวทีแบบนี้ล่ะค่ะบ่ว่าไปสนามใดบ่ว่าไปเวทีใดก็ตามเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็คือความฮักความแพงค่ะพี่น้องความฮักความแพงที่มีให้ต่ออีหลาอุ๋งอิ๋งที่มีให้ต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ นอกจากนั้นบอสโจค่ะบอสโจเพิ่นก็ยังมีสติกเกอร์เนาะค่ะพี่น้องสติกเกอร์หนังเรื่องคายอ้อค่ะมาแจกพ่อๆแม่ๆ FC ที่ได้เข้าไปเบิ่งงานหมู่บ้านนี่เนาะค่ะที่ได้ค่ะไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมู่บ้านนี่ค่ะสำหรับผู้ใดที่มีรถเนาะค่ะก็ไปขอกับเพิ่นได้หมู่บ้านนี่เพิ่นก็เอามาแจกเต็มที่เลยค่ะช่วงที่เอาสติกเกอร์มาถึงใหม่ๆค่ะอีหลาก็ได้ซอยพ่อยกค่ะพี่น้องซอยพ่อยกสติกเกอร์เป็นตาฮักคักเนาะค่ะลูกสาวเฮ็ดได้ทุกอย่างค่ะเฮ็ดงานได้ทุกอย่างค่ะเมื่อวานนี่ก็ซอยพ่อค่ะซอยพ่อยกเป็นตาฮักดีค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะพ่อกับลูกเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็จะได้ไปทำการแสดงที่อยู่ วัดวังบัวทองตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะพี่น้องก็มี FC จากชลบุรีค่ะเพิ่นตามไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องเพิ่นตามไปถึงปราจีนเลยค่ะ ถ้าไปถาเบิ่งอีหลามื้อแลงนี่เนาะค่ะ แล้วแอดมินหลักค่ะแอดมินช่องหลักก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นค่ะพี่น้องว่า เพิ่นรู้จักอุ๋งอิ๋งจังใดเพิ่นมีความรู้สึกกับอุ๋งอิ๋งจังใดตั้งแต่ที่เริ่มติดตามอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ยังบ่ได้เห็นหน้ากันพุ่นนะคะพี่น้องเพิ่นก็ได้เว้าถึงว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่ค่ะ บ่ฮู้ว่าเป็นไผนะคะเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็ว่าเป็นเด็กน้อยที่บ่แม่นเด็กน้อยธรรมดา เพราะว่าอีหลาฮ้องไห้ก็ฮ้องไห้นำอีหลาหัวเราะก็หัวเราะนำซึ่ง FC ของอีหลานี่ร้อยละป้าแขกว่าแม่นร้อยละร้อยเพิ่นละค่ะพี่น้องที่จะเป็นแบบนี้ซึ่งก็บ่เว้นแม้กระทั่งป้าแขกค่ะ เห็นอีหลาหัวเราะก็หัวเราะนำเห็นอีหลาฮ้องไห้น้ำตามันก็ลื่นขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องแต่มันเป็นจังไดจุกจุกขึ้นมาจุกขึ้นมาก็น้ำตาแตกโลดนะคะ พี่น้องคิดว่า FC ของอีหลาก็บ่ต่างกันนะคะก็จะเป็นแบบนี้ตลอดจนเพิ่นก็สงสัยว่าแล้วอีหลาเป็นไผหัวเราะหมู่ก็หัวเราะนำได้ค่ะไห้หมู่ก็ไห้นำได้ทั้งๆที่บ่เคยเห็นหน้าเลยก็มีจังซี่เนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพิ่นให้สัมภาษณ์ช่องหลักนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง
<laughs> สุดยอด เอาผมถามตรงทำไมพี่รู้สึกชอบน้อง
ผม อาจจะมีส่วนแต่ผมบอกเลยว่า
รู้สึกยังไง ขนาดยังไม่เจอตัวจริงตอนที่เจอ
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
หมายถึงว่าตอนดูครั้งแรกอ่ะ
อ๋อครั้งแรกเหรอ มันมีอะไรบางอย่างที่ว่าเฮ้ยเด็กคนเนี้ยมันไม่ธรรมดาดูแล้วมันต้อง
อ่า
ง่ายๆพี่เลยนะอุ๋งอิง
ครับ
อุ๋งอิงเศร้า
ครับ
เราเศร้าตามอุ๋งอิงร้องเราร้องตามหัวเราะหัวเราะตามแปลกไหมล่ะ
อ่า อ่า
มันเป็นคำตอบที่ใครถามแล้วแต่ผมตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้ แต่รู้สึกแบบนั้น
ทุกคนจะเป็นใช่ทุกคนจะบอกเลยว่า เขาคือใคร
อ่า
อ่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือใคร
ใช่
ทำไมเรารู้สึกแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อส่วนมากจะเป็นแบบนี้หมดเนาะรู้สึกเหมือนกันหมด
ไม่ทุกคนอ่ะผมไม่เคยดูหมอลำดูเพราะน้อง
ครับ อ๋อ
น้องไหมผมอายุ40ละเอาเรียกลูกกันเลย
อ๋อ
ก็บอกว่า FC หลายๆคนก็ว่าอีหลาเป็นคนสองร่างเนาะค่ะ คืออยู่ข้างล่างก็เป็นเด็กน้อยซื่อๆใสๆแล่นเล่นธรรมดาเหมือนเด็กน้อยทั่วๆไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอขึ้นเวทีก็เป็นอีกผู้หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งถ้าบ้านเฮาเว้าก็คือว่าไหว้ครูไหว้คานแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็คือคายอ้อขึ้นแล้วจังซี่นะคะพี่น้องขึ้นเทิงเวทีก็กลายเป็นอีกผู้หนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นที่มาของหนังคายอ้อของเพิ่นนำล่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะคืออีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ ซึ่งบ่ว่าอีหลาสิเป็นไผก็ตามเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าที่แน่ๆก็คืออีหลาเป็นตาฮักสำหรับพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนเนาะค่ะ อีหลาบ่ลืมว่าอีหลาเป็นไผมาเนาะค่ะพี่น้องพอลงจากเวทีมาอีหลาก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งซื่อๆใสๆเฮ็ดโตคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะก็ว่าบ่ได้ว่าเจ้าของเป็นคนรวยแล้วหรือเจ้าของเป็นคนที่โด่งดังแล้วจังซี่นะคะก็เฮ็ดโตคือเก่าต้อนรับพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนเสมอภาคกันนะคะเสมอกันค่ะบ่มีแบ่งชนชั้นวรรณะว่าจะ รับพ่อๆแม่ๆ FC แตกต่างกันเนาะค่ะนี่คือความน่าฮักของลูกสาวที่มีให้กับพ่อๆแม่ๆ FC มาเสมอต้นเสมอปลายค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อแลงนี้เนาะค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่ที่วัดวังบัวทองตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ผู้สำหรับผู้ใดอยู่ไกลเนาะค่ะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าก็มาคุยกันใหม่ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ